ในวันที่โลกทิ้งเสื้อผ้าปีละ เก้าสิบสอง ล้านตัน ยังมีโรงงานไทยที่ไม่ทิ้งแม้แต่เศษผ้า แล้ววันนี้คุณวัธ - จิรโรจน์ พจนาวราพันธุ์ จาก SC GRAND ไม่ได้แค่เย็บผ้า แต่กำลังเย็บอนาคตธุรกิจไทยให้กลับมายั่งยืน และยืนได้บนเวทีโลกอย่างสง่างาม
เราตั้งใจว่าเราเป็น strategic partner นะ ด้าน sustainable textile อะไรเงี้ยก็คือว่า SC Grand ก็เปรียบเสมือนแบรนด์ผ้าหรือแบรนด์วัตถุดิบ สมัยก่อนมันจะมีคอมพิวเตอร์อาจจะมีสติกเกอร์สีฟ้า ชื่อว่า Intel อะไรเงี้ยมันก็เป็น ingredient brand หรือแบรนด์วัตถุดิบ SC Grand ก็เหมือนเป็นผ้า recycle เป็นแบรนด์วัตถุดิบ ส่วน Circular เนี่ยก็มันจะมี สอง ขา หนึ่ง ก็คือขา บี ทู ซี สอง ก็คือขา บี ทู บี Circular Fashion เนี่ยก็ประมาณว่าเป็น sustainable fashion brand แบรนด์หนึ่งเนี่ยแหละ ส่วน Circular บี ทู บี ก็เป็น Circular Solution ก็คือเราเข้าไปทำ Circular Solution กับองค์กร corporate ต่างๆ ในการนำเสื้อผ้ายูนิฟอร์มเก่ามา recycle เป็นเสื้อผ้าใหม่ อย่างเช่นที่เราทำให้กับทางการบินไทย แล้วก็หลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น SC Grand ก็คือแบรนด์ผ้า ส่วน Circular ก็เป็น Sustainable Fashion Brand ที่มี Service Circular Solution คนเราทำนู่นทำนี่มันขึ้นอยู่กับ purpose of life อะไรเงี้ย ผมว่าของเรามันค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ย ผมนอนกับคุณยายตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยู่คุณยายมาตลอด แล้วเราก็ค่อนข้างผูกพันกับโรงงาน เพราะว่าคุณยายเนี่ยเขาจะถามเสมอว่าวันนี้ไปไหน ไปแสงเจริญหรือเปล่า แล้วก็ตอนเด็กตอนปิดเทอมแล้วก็มาโรงงานมานั่งเล่นเกมที่โรงงานรอคุณแม่อะไรเงี้ย เราก็คุณยายเขารักโรงงานมาก เราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะเข้ามาต่อยอดในเวลาที่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราก็เลยเลือกที่จะมาเข้าต่อยอดธุรกิจที่บ้าน แล้วการที่มาทำธุรกิจเกี่ยวกับ อี เอส จี เพราะว่าที่บ้านเนี่ยคุณยายก็พูดเสมออยู่แล้วว่าเขาทำของที่มันไม่มีมูลค่า มันทำให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น ก็คือรุ่นแรก Trading Textile Waste ที่มาขายไป เวลาเราทำธุรกิจสิ่งทอเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อที่ผมใส่หรือเสื้อที่ทุกคนใส่เนี่ย มันจะมีตั้งแต่ปลูกฝ้ายปั่นด้าย ทอผ้า ฟอกย้อมตัดเย็บ แล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าหรือว่า หรือว่าแบรนด์ทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ มันก็จะมี waste ที่เกิดขึ้นในแต่ละกระบวนการ คุณยายเขาก็ trading ซื้อมาขายไป เศษผ้า เศษด้ายสมัยก่อน รุ่น สอง ก็คือเอา waste พวกนั้นมาทำเป็นเส้นด้าย แล้วคราวนี้เราก็เข้าไปต่อยอดในมุมแบรนด์สินค้าทำความสะอาดก่อนหน้านี้ แล้วก็มาเต็มตัวด้าน SC Grand Circular ก็ค่อยๆมาเป็นแต่ละ step step แล้วก็เราอยากทำก็เลยเข้ามาทำตรงนี้ครับ ผมว่าสิ่งที่ challenge ของเราคือคุณยายเราอายุ เก้าสิบแปดนะครับ แล้วก็คุณแม่เราตอนนี้ก็อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด อะไรอย่างนี้ gap gap อายุผมกับคุณยายคุณแม่มันห่างกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ผมก็ผมก็อายุก็เริ่มเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังห่างจากคุณแม่ประมาณ สี่สิบ ปี ห่างจากคุณยาย หกสิบ ปีอะไรเงี้ย ในวันที่เราเข้าไปหรือว่าทีมงานของเราอ่ะเขาทำสินค้าแค่แบบ ห้า เอส เค ยู สี่ เอส เค ยู มีลูกค้า ยี่สิบ เจ้า สามสิบ เจ้า ขายลูกค้าบางเจ้าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำมา สามสิบ ปี การที่เราจะไปเปลี่ยน mindset คน บอกว่าเราจะสร้างแบรนด์ บอกว่าเราจะมีโอกาส collaboration กับการบินไทย บางกอกแอร์เวย์ ธนาคารต่างๆ หรือว่าทำกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าง Carnival ครับหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้าง challenge พอสมควรครับอันนี้ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่ challenge มากที่สุดก็คือทีมงานคน culture วัฒนธรรมองค์กรอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าไป เรียกว่าโฟกัสก่อนช่วงแรกอะไรเงี้ยก็ตั้งเป้า สองพันยี่สิบแปด ว่าเราอยากจะพร้อมในการที่จะเติบโตเป็นเป็น hub ของ Southeast Asia เพราะนั้นช่วงนี้ก็ยังต้องต้องเปลี่ยนแปลงองค์กรเปลี่ยนแปลงคนพอสมควรครับ transform พอสมควร ก็คือเรื่องคนเรื่อง culture ครับ สำคัญก็คือว่าผู้นำองค์กรต้องเปลี่ยนก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นคุยกับทีมงานที่เป็น head แต่ละฝ่ายก่อน ไม่ว่าจะเป็น head จัดซื้อ head supply chain เอ่อ head ฝ่ายขาย head ฝ่าย production พอเขาเข้าใจภาพนี้แล้วเนี่ยเราก็ค่อย ค่อยๆเริ่มสื่อสาร แล้วก็สำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าทีมงานรุ่นใหม่ตอนนี้เราก็มีการจัด Town Hall ทุก quarter ครับ ช่วงสื่อสารเนี่ยช่วง educate มันค่อนข้าง challenge เนาะสิ่งที่เราทำคือเราก็ให้หนังเขาดูอะไรเงี้ยมันก็จะมีหนังหลายเรื่องที่เกี่ยวกับ Fashion Environmental Impact ต่อ โลกหรือสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าให้เขาส่งบทความให้เขาอ่าน ส่งหนังให้เขาดู เขาจะเริ่ม get เข้าใจเข้าใจว่า อี เอส จี มันคืออะไร แล้วก็เรามีคุณค่ายังไงที่เราได้เข้ามาทำตรงนี้ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะสร้าง profit ได้ด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าหลาย ๆ ที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็พูดเนาะ ว่า อี เอส จี จริง ๆ แล้วมันคือโอกาสนะ หมายความว่าเราจะเห็นว่านโยบายของทางยุโรป หรือว่านโยบายของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่อง อี เอส จี Sustainable Development Goals หรือว่ามี tax incentive หรือว่ามีกำแพงภาษีอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ธุรกิจที่ทำจริงในมุมสิ่งแวดล้อม ในมุมสังคมอะไรเงี้ย positive impact เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงตลาดตรงนั้นได้ ผมว่ามันจะกลายเป็น norms ครับ แล้วทุกวันนี้มันก็เป็น norms อยู่แล้ว หลาย ๆ คนก็เคยพูดในอดีตครับว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดช่วง สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จริง ๆ สิ่งที่คนจะพูดมากที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ บี ซี จี อี เอส จี Sustainable ประมาณนั้น ซึ่งเขาพูดกันเยอะแล้วในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาครับ Circular Fashion เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัส Circular Solution ค่อนข้างเยอะ หมายความว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นพวกกลุ่ม corporate อะไรเงี้ย แต่ถ้ามองถึง Circular Fashion หรือว่า Sustainable Fashion Brand ในเครือของเราที่ชื่อว่า Circular เนี่ยเราค่อนข้างเน้นเสื้อผ้าที่สามารถนำไป mix and match กับเสื้อผ้า หลาย ๆ แบรนด์ได้เนี่ยประมาณนั้นครับเราเราเน้นตรงนี้ แล้วเราก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า Circular Club ครับก็นำเสื้อผ้าเก่ามา drop ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ส่วนลดในการแลกซื้อเสื้อผ้าในร้านเราไอ้เสื้อผ้าที่คนเขาเอามา drop เนี่ยเราก็มีการนำมันไป recycle สำหรับ collection ถัดไป หมายความว่า waste ที่ทุกคนมีที่เป็น textile waste เราก็นำมาเป็นวัตถุดิบในการ recycle เป็นเสื้อผ้าใหม่ครับ Circular เราก็มีหลักคิดก็คือเขาซื้อเสื้อผ้าเราก็สามารถนำไป mix and match ได้กับเสื้อผ้าหลากหลายแบรนด์รวมทั้งมีโครงการที่ educate แล้วก็ inspire เขาว่าเสื้อผ้าเก่าเขาก็สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการซื้อเสื้อผ้าร้านเราได้ครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อนะว่าคนจะซื้อของที่มีราคาไม่สูง หรือว่าจะซื้อของที่มีราคาสูง ทุกวันนี้ หลายๆ Luxury Brand เขาก็ยังสามารถ survive ขายได้อยู่ หรือว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ไม่ว่าจะราคาสูงหรือไม่สูง ก็ยังมีหลาย ๆ แบรนด์ที่เขายังขายดี survive ได้อยู่ หมายความว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อว่าคุณให้คุณค่ากับแบรนด์แบรนด์นั้น หรือว่าสิ่งสิ่งนั้นแค่ไหนสำหรับเราเราก็คุณค่าชัดเจนว่าคุณซื้อเราเนี่ยคุณก็ได้มีส่วนร่วมนะในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถ inspire คนอื่น ๆ หรือว่า other industry ได้ว่าเออเราทำจริงนะ traceability จริง transparency จริง ผมว่าสำคัญที่สุดมันต้อง เอเป็นอะไรที่แบบ proof ได้ traceability transparency อะไรเงี้ยการที่เราทำ sustainable fashion หรือว่า circular fashion ที่เราทำหรือแม้แต่ sustainable fabric หรือว่า circular fabric ที่เราทำเนี่ย เรามีการทำ จี อาร์ เอส นะย่อมาจาก Global Recycle Standard หมายความว่าเวลาคุณจะส่งออกต่างประเทศเนี่ยคุณต้องทำ Global Recycle Standard แล้วคุณต้องออก ที ซี ในการผลิตล็อตต่อล็อตย่อมาจาก Transaction Certificate ว่าล็อตนี้ใช้วัตถุดิบอะไรทำอะไรเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นวัตถุดิบ recycle จริงนะ แล้วก็ traceability traceability และ transparency จริงครับ รวมทั้งเรามีการทำ แอล ซี เอ อย่างเงี้ยย่อมาจาก Life Cycle Assessment กับทางองค์กรในต่างประเทศอะไรเงี้ยเพื่อดูว่าการใช้ Recycle Cotton หรือว่าวัตถุดิบจาก SC Grand Circular เนี่ยเทียบกับ conventional fiber ทั่วไป หรือว่าวัตถุดิบที่เขาเป็น traditional การผลิตแบบ normal ทั่วไป virgin material เนี่ยเราช่วยลดการปล่อย ซี โอ ทู เท่าไหร่ ถ้าเสื้อยืดที่ผมใส่ด้านในไม่ได้ผ่านกระบวนการฟอกย้อม ลดการกระบวนการตัดบางกระบวนการออกไป เกิด impact น้อยลงยังไงบ้างครับ ผมว่า key point น่าจะเป็นเรื่อง traceability กับ transparency ซึ่งเราก็ทำตรงนั้นครับ ผมว่าหลาย ๆ แบรนด์สมมติจริง ๆ เมื่อกี้ก็อาจจะยังไม่ได้เกริ่นอีกอันหนึ่งก็คือ B Corp B Corp ก็คือเป็น certify อันหนึ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ทั่วโลกก็นิยมกันในยุโรปหรือว่าในญี่ปุ่น เพื่อยืนยันว่าคุณทำบางอย่างเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ก็พูดได้ว่าอย่าง Patagonia ที่เขาเป็นอาจจะเป็นผู้นำทางด้านนี้ เขาก็มีการเข้าร่วม B Corp เหมือนกัน โดย Circular ก็มีการทำจอยองค์กรองค์กรหนึ่งที่ก่อตั้งโดย founder Patagonia ก็คือองค์กรชื่อว่า one percent for the Planet หมายความว่า ทุกชิ้นที่คุณซื้อจากทาง Circular หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของรายได้เรามอบให้กับองค์กรนี้ แล้วก็ในองค์กรนี้ก็มี สิ่งที่ช่วยเหลือชุมชนสังคม สิ่งแวดล้อมมากมาย คุณก็เลือกได้ว่าจะไป support เรื่องอะไร แล้วก็เลือกไป support เรื่องน้ำอะไรอย่างนี้ ผมว่ามันต้อง สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่า เออให้คุณไม่ได้พูดนะว่าคุณดี แต่คุณถูก proof ด้วยมาตรฐาน certify ต่างๆ ว่าของคุณมันแบบเออมีมาตรฐานและ certify จริง แล้วก็ถูก proof ด้วยองค์กรเหล่านี้จริง จริงๆ เราไม่กล้าพูดว่าเราเป็นผู้นำทางด้าน sustainable หรือ circular นะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็มองว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็คงมีไอเดีย ที่ที่ที่ดีอยู่แล้ว เราก็ไม่ไม่เคยกล้าพูดว่าเราดีที่สุด แต่เราก็อยากจะเป็น top ทรี top ไฟว์ ที่ที่ที่ the best ในอาเซียนอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งที่เราทำเรา SC Grand หรือว่า Circular เปรียบเสมือน strategic partner ในการนำ waste ของอุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่น มา recycle เป็นผ้าใหม่เสื้อผ้าใหม่ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรงงานปั่นด้ายโรงงานทอผ้า โรงงานตัดเย็บแฟชั่นแบรนด์หรือ corporate ต่างๆ แล้วคุณมี textile waste เราก็สามารถนำ waste เหล่านี้เนี่ยมา recycle เป็นผ้าใหม่เสื้อผ้าใหม่ได้ แล้วเราตั้งตัวเองว่าเป็น Recycle Hub หมายความว่าเมืองไทยเนี่ยมี location ที่ดีเนาะแล้วก็แถวนี้ก็มีโรงงานตัดเย็บค่อนข้างเยอะ แล้วเมืองไทยก็ยังมีโรงงานหลายโรงงานที่ทำให้กับ global brand การที่ SC Grand เป็น strategic partner ด้านนี้ มันก็ทำให้อุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่นในไทยเนี่ยก็มีข้อได้เปรียบบางอย่างในการไป partner กับหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็ทำงานร่วมกัน มันไม่มีใครหรอกที่ว่าจะทำครบวงจรแล้วกินรวบคนเดียว มันมันค่อนข้างยากในมุมธุรกิจ สุดท้ายแล้วมันต้องไม่ว่างานถึงแม้จะเป็นงานประมูลหรืออะไรก็ตาม หรืองาน contract อะไรบางอย่างของต่างประเทศก็ตาม มันก็ย่อมจะมีคู่แข่ง competitor เสมอ มีทั้งคนชอบและไม่ชอบเสมอ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วย inspire สร้างเกราะบางอย่าง ให้อุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่นในบ้านเราเนี่ยสามารถมีข้อได้เปรียบในการดึงดูดต่างประเทศมา partner กับเราครับ เหมือนเขาทำเขาทำ traditional บางอย่าง แล้วเราก็เข้าไป support เขาในการเอา waste มา turn เป็นสิ่งใหม่ๆ เขาอาจจะขายนู่นขายนี่อยู่แล้วแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตตรงนี้เขาสามารถ partner กับเราได้ แล้วเขาก็สามารถ present ต่างประเทศได้ว่าเอ้ยในประเทศไทยมี SC Grand นะ ที่เขาเป็น Recycle Partner เพราะนั้นถ้าคุณผลิตในแถบเนี้ยคุณก็มา partner กับเราได้นะ SC Grand ก็ยินดีมา partner พวกเราครับ จริงๆ เรามีขายให้กับชุมชนอยู่แล้วนะครับ ในอดีตเนี่ยเราขายค่อนข้างค่อนข้างต่อเนื่อง เพราะว่าเส้นด้ายสมัยก่อนเราเอาไปทำม็อบถูพื้นหรือว่าเส้นด้ายสำหรับผ้าทอชุมชน อย่างเช่น คือม็อบถูพื้นเราทำเราก็ไป add value ให้มันเนาะสร้างแบรนด์ที่ชื่อว่า Super Cat ส่งชุมชนเนี่ยเขาก็นำนำเส้นด้ายพวกนี้ไปสร้างมูลค่าเพิ่มเหมือนกัน อย่างเช่นที่กาฬสินธุ์เขาก็ไปทอเป็นด้ายพุ่งครับอย่างเช่นที่สกลนครที่เขาภูพานก็ขายเป็นด้ายใจ เขาก็เอาไปทอเป็นผ้าแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ ที่ตองโลโจเชียงใหม่ก็มีขายไปเหมือนกันที่อุดรก็มีขายไปเหมือนกัน สิ่งที่จะสื่อคือชุมชนเนี่ยเขาก็สามารถเอาเส้นด้ายเราเนี่ยไปใช้สลับกับเส้นด้าย virgin หรือผ้าทอมือ แล้วก็สามารถ represent ได้ว่ามันมีส่วนผสมของ recycle อยู่ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ผลิตโดยโรงงานประเทศไทย รวมทั้งเราก็มีการ partner กับหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์โฟกชามภูคามแบรนด์น้องหมิวที่เทือกเขาภูพาน หรือว่าแบรนด์จุฑาทิพย์พี่เพนหลาย ๆ แบรนด์พวกนี้เราก็มีการนำ waste ที่เขาเกิดจากการทอผ้าหรือตัดเย็บ แล้วเอามารีไซเคิลเป็นเส้นใยใหม่ แล้วเขาก็เอาไปทอใหม่ แล้วก็ represent ก็เหมือนมีมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งว่าเอ้ยถึงแม้จะเป็นแบรนด์ชุมชนเนี่ยก็มี sustainable collection นะ แล้วก็ผลิตจาก waste ของพวกเขาครับ เราก็รู้สึกยินดีแหละที่ทำกับหลายๆโปรเจกต์แต่ก็น่าจะยินดีกับทางพี่เพนจุฑาทิพย์อะไรเงี้ยครับเขาก็สามารถได้ไปขายที่ ที่ห้างในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่แบรนด์ในญี่ปุ่นเหมือนจะได้เหมือนเขาจะได้ขายในแบรนด์แบรนด์ในญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจกับเขาที่แบบว่าเขาก็เอาสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยไปพูดตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ หลายๆประเทศที่ติดกับบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมี waste ค่อนข้างเยอะในมุมโรงงานตัดเย็บแล้วหลายหลายประเทศที่ติดกับเมืองไทยเนี่ยโดยที่มันพรมพรมแดนมันติดกันเนาะ เราก็สามารถที่จะนำ waste เหล่านั้น processing ในบ้านเขาก่อนบางส่วนแล้วก็กลายเป็น raw mat แล้วอาจจะเอาเข้ามาปั่นทอฟอกย้อมต่อในบ้านเราผมว่าเรามี location ที่ดีครับแล้วเพื่อนบ้านเราที่อยู่ติดกับเราเนี่ยเขาไม่ได้มี supply chain ครบวงจรเท่าบ้านเรามันก็เลยเป็นที่มาว่า ผมว่าเราสามารถเป็น Recycle Hub ได้แล้วสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนๆในวงการสิ่งทอแฟชั่นได้ครับ เราก็มีทำงานกับบางโรงงานตัดเย็บ ที่เขาส่งออกไปทางยุโรปครับเราก็มีการนำ waste จากโรงงานนั้นมารีไซเคิลเป็นผ้าใหม่แล้วเขาก็ทำเป็นคอลเลคชันส่งไปที่ยุโรปเรามีการทำงานกับอย่างเสื้อด้านในที่ผมใส่เราก็ทำให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่ง ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็เป็นบริษัทใหญ่ในจีนอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำงานกับ บางแบรนด์ในฮ่องกงครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆจริงๆเป้าหมายเราเนี่ยเราอยากทำงานกับ global brand เพราะว่าการทำงานกับ global brand เนี่ยมันจะมี contract ต่อเนื่องซึ่งก็อยู่ในช่วง pitch ทำโปรเจกต์ trial project แล้วก็แล้วก็หวังว่าจะมี collection เล็กๆออกมาภายในต้นปีหน้าครับ กับทาง global brand นะครับ จริงๆเป้าหมายเราเรามอง global brand เลย SC Grand เราเปรียบเสมือน Recycle Partner เนาะในการเอา waste ในอาเซียนมา turn เป็น new textile เพราะนั้นทุก global brand ที่ผลิตในอาเซียนเราอยากไป partner เขา เราอยากจะมีโอกาสให้คุณยายเนี่ยเห็นหุ้นตัวหนึ่งนะชื่อว่า ซี ไอ อาร์ Ser อะไรเงี้ยอันนี้เป็นความฝันอะไรเงี้ยเพราะนั้นปี สองพันยี่สิบแปด เราตั้งใจว่าเราอยากจะพร้อมที่จะมีโอกาสที่จะ listed ใน Stock Exchange of Thailand อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพื่อว่าจะเข้าไปแล้วไม่ได้ทำต่อเรายังอยากทำต่อเรามีเป้าหมายว่า สองพันสามสิบสาม เราอยากจะเป็น Carbon Neutral เรามีเป้าหมายว่า สองพันสิบสาม เราอยากจะเป็น Net Zero แล้วเราก็จะตั้ง SC Grand Textile Holding ขึ้นมาในการที่จะแบบ holding กับบริษัทในเครือแล้วก็เข้าไปครับก็เป็นแผนว่าเราอยากจะทำให้มันเติบโตแบบยั่งยืนคือเราเห็นบางบริษัทในต่างประเทศที่เขาทำเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับเราเนี่ยเขามี partner เป็น global brand แล้วเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงอะไรเงี้ยเพราะนั้นเรามองว่าการที่เรามี financial partner ที่แข็งแรง listed in stock exchange ก็เป็นหนึ่ง choice อย่างนี้ครับ เรายังเริ่มต้นมากๆ จิ๊กซอว์ที่คุณเห็น SC Grand ที่เป็นแบรนด์ผ้าที่มีโอกาส collab กับไม่ว่าจะเป็น Carnival ยืดป่า Vogue Magazine คุณเห็น Circular เรามีทำคอลเลคชันร่วมกับการบินไทย มีทำกับทางปั๊ม พี ที คือสิ่งที่เราทำมันมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆ ผมว่ามันคือจิ๊กซอว์ร่วมเริ่มต้น เพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเราเติบโตมาจากโรงงานที่ทำเส้นด้ายสำหรับม็อบถูพื้นเนาะ แล้วอยู่ดีคุณจะไป collab กับแบรนด์พวกนี้ ภาพมันค่อนข้างไกลมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณคุณมาทำ SC Grand Transform SC Grand ตอนช่วงโควิดพอดี ตอนนั้นคนก็ห่วงแต่เรื่อง survive ไม่มีใครที่แบบอยากจะมาใช้ของที่มันราคาสูง หรือว่ามาลองอะไรใหม่ๆ แถมมันเป็นอะไรที่แบบคุณเป็นหนูตัวแรกอะ่ะคือถ้าคุณเป็นหนูตัวแรก คุณมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วอะ่ะคือหนูตัวหลังเขาก็จะเห็นคุณผิดนู่นนี่ก่อน คุณมาเคาะระฆังคนแรก คุณก็เคาะให้ตลาดเขารู้กันว่าแบบเออตลาดมันมีนี้มีนี้นะมีนู่นมีนี่นะ แต่ก็มีอีกหลายคนที่อยู่ข้างหลังเตรียมที่จะเข้ามานู่นนี่อยู่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นหนูตัวแรกในอดีตเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงไหนจะเรื่ององค์กรภายในไหนจะเรื่องตลาดภายนอก เพราะฉะนั้นเราเพิ่งมาเริ่มมียอดขายช่วง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ เราก็เพิ่งจะเริ่มมีกำไรปีนี้เอง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ challenge พอสมควรครับ ถ้านักธุรกิจรุ่นใหม่ก็อาจจะ อาจจะแชร์เป็นสั้นๆก็เป็นโอกาสแล้วกันครับ เป็นโอกาสครับ เรามองว่า อี เอส จี คือโอกาสนะ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันค่อนข้างกว้างมาก คุณดูอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาต้องคุณต้องทำ อี เอส จี report ห้าสิบหกขีดหนึ่งทำ one report อะไรเงี้ย แล้วคุณก็ต้อง หลายๆ บริษัทก็มีการทำเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตอะไรอย่างนี้ SC Grand เราก็ชัดเจนว่า SC Grand หรือ Circular เราชัดเจนว่าเราจะเข้าไปช่วยเสริมเขาทางด้านนี้ หมายความว่าถ้าคุณมี textile waste ในองค์กรของคุณ คุณสามารถมา recycle กับเรา แล้วคุณก็ได้คาร์บอนเครดิตไปด้วยครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสครับสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่แล้วไม่ใช่แค่วงการสิ่งทอแฟชั่นนะ แต่ผมว่าทุกๆวงการเลย เพราะว่าจริงๆ ผู้ใหญ่ก็พูดเสมอว่าอนาคตเนี่ย waste ของอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็น resource กับอีกอุตสาหกรรมหนึ่งแล้วผมว่าทุกอย่างที่มันเริ่มต้นเกี่ยวกับ sustainable circular เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นมากๆสำหรับเมืองไทย จริงๆ ความสำเร็จของเราเราก็ตั้งเป้าเลยว่าการคือการที่คุณจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น Live Exchange เอ็ม เอ ไอ หรือ เซ็ต อะมันจะมีมันจะมีชัดเจนอยู่แล้วว่า พี เอ อี กี่ปีกำไรเท่าไหร่นู่นนี่นู่นนี่เราก็เราก็มีวัดผลสำเร็จแต่ละไทม์ไลน์แต่ละช่วงอยู่แล้ว อย่างเช่น ช่วง พี เอ อี ปีหน้าเราต้องนับหนึ่งอะไรเงี้ยครับเรามีการคัดเลือก audit ภายในปีนี้ เพราะฉะนั้นมันก็มีกำไรที่เราต้องคิดในแต่ละปี เช่นเดียวกันเราก็มี สองพันสามสิบสาม สองพันสี่สิบสาม ก็คือ Carbon Neutral Net Zero แล้วก็ต้องมี work backward กลับมาว่าไทม์ไลน์แต่ละปีต้องไงบ้าง เรามีการทำ ซี อี ซี เอฟ พี ก็คือ สินค้าที่บอกว่าลดการปล่อย carbon footprint เท่าไหร่ เรามีการทำคาร์บอนเครดิต เรามีการทำ แอล ซี เอ เรามีการติดตามต่อเนื่องว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันมี การสะสมที่เราได้ลด Impact เท่าไหร่แล้วบ้าง แล้วก็ต้องมีการทำเกี่ยวกับ carbon footprint องค์กรครับ ก็คือมีการ trace and track แหละว่าแต่ละปีแต่ละปีอ่ะทั้งในมุม profit เติบโตขององค์กร ทั้งในมุม Impact ที่เราได้สร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นเท่าไหร่แล้ว เราจะทำไงให้ถึงเป้านั้น ก็ สองพันยี่สิบแปด สองพันสามสิบสาม สองพันสี่สิบสาม ครับ เป้าค่อนข้างไกล แล้วตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นมากๆ ผมว่าทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้พูดในสื่อเราเราเราค่อนข้างค่อนข้างดีใจขอบคุณสื่อนะที่สื่อมาสัมภาษณ์แล้วเราก็ อาจจะพูดในมุม inspire หลักๆ มากกว่า คือคุณยายผมพูดเสมอว่าเขายอมลำบากให้รุ่นลูกรุ่นหลานสบาย แล้วเขาก็พูดเสมอว่าเขาอะโรงงานเขาเนี่ยทำของที่มันไม่มีค่านะหรืออุจจาระให้กลายเป็นทองอะไรเงี้ยผมว่านี่คือคุณค่าหรือ ดี เอ็น เอ ชัดเจนของทาง SC GRAND และ Circular แล้วก็ถ้าผู้ประกอบการสมัยใหม่ก็อาจจะแชร์ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างแต่ profit อย่างเดียวนะ แต่ beside profit เราก็สามารถสร้าง impact ระหว่างทางได้ มันทำให้ คนมีความหมายในการในการ purpose of life อันนี้คืออันนี้คือจุดที่ผมคิดนะ แล้วผมคิดว่าสิ่งนี้ก็อาจจะแชร์ไปที่คนอื่นว่าแบบเออนอกจากกำไรแล้วคุณก็สร้างสิ่งที่ดีกับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ด้วยกัน Family come first เลยครับ Purpose of life ก็คือเราอยากให้ จริงๆก็ก่อนที่คุณยายจะจะไปสวรรค์เนี่ยเราก็อยากให้เขาเห็นว่าเราสามารถที่จะดูแลธุรกิจของเขาให้เขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ธุรกิจที่เขารักมีคนดูแลต่อได้ อีกอันหนึงของเราตอนนี้เรามีลูกสาวหนึ่งขวบเจ็ดเดือน ชื่อคุณโฮมอะไรเงี้ยเราก็อยากให้คุณโฮมเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วสามารถเอาตัวรอดได้เป็นคนดี แล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ในสังคมครับจะทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเป็น the best version of herself ครับ